รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมโนทวัฒน์ครับผมและที่กำลังจ้องอยู่นี่เลยนะฮะนี่คือรายการจริงเหรออ๋อเหรองานวิจัยช่วยไทยได้ครับเราเดินทางมาที่นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับสูดอากาศหายใจได้เต็มปอดสุดๆที่นี่อากาศดีเพราะที่นี่คือจังหวัดเลยครับผมเรามากันเลยที่นี่นะครับไม่ได้มาเลย คือมาที่จังหวัดเลยใครจะไปจังหวัดอะไรเลยตลอดเวลาไม่ถึงสักทีจังหวัดนี้นะฮะที่ด้านหลังครับคือสิ่งที่เรากำลังจะมาหางานวิจัยชิ้นนี้ครับผมนั่นก็คือพัดทดน้ำเข้านานั่นเองครับ เอาละครับคุยกับผมงงต่อไปแน่นอนครับมาพบกับนักวิจัยของเราในครั้งนี้กันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเนี่ยครับเห็นด้านหลังอยู่พัดทดน้ำเข้านาใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมออกเสียงพูดอย่างนี้ถูก
ถูกต้องครับ
เขายังไม่ได้มีชื่อเฉพาะอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไม่มีนะเอาแล้วเขาสำคัญอะไรยังไงครับหน้าที่ของเขาจริงๆแล้วทำอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆ หน้าที่ของพัดตรงนี้ก็คือการทดน้ำนะครับจากแม่น้ำลำคลองเนี่ยนะครับเข้าไปสู่พื้นที่นานะครับเพื่อที่จะประหยัดพลังงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องจักรนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนี่ไม่ได้มีเครื่องจักรนะครับ
ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งของภูมิปัญญาชาวบ้าน
อาจารย์พูดอย่างนี้แสดงว่ามีมานานแล้ว
ไม่สามารถที่จะสืบเวลาได้เลยนะครับอาจจะเป็นแบบ100 ปี200 ปีนะครับแต่ว่า
ครับ
มันเป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนสมัยโบราณมากๆนะครับตรงนี้ครับครับ
ครับผม เห็นโบราณแบบนี้แล้วทำไมมาถึงเป็นงานวิจัยในปัจจุบันนะครับอาจารย์ครับ
โครงการพัดเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยที่ผมรับผิดชอบคือได้รับเงินสนับสนุนนะครับจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะครับมาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ
ระบบนะครับในการพัฒนานะครับฐานอาหารของชุมชนนะครับแล้วพัดก็คือรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะ
ครับ
ทำให้เห็นนะครับว่าเขามีฐานในการผลิตของชุมชนในเรื่องทางการเกษตรอย่างไรครับรูปแบบการทำพัดในลักษณะใหญ่ๆตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะทำได้เฉพาะบริเวณที่มีกายภาพทางแม่น้ำ ที่อะไรนะครับเหมาะสมเท่านั้นเช่นนะครับไม่มี
ครับ
slope มากเกินไปตลิ่งไม่สูงเกินไปหรือว่าตลิ่งเตี้ยเกินไป
ครับ ที่ผมเคยเห็นครับคุณผู้ชมครับเส้นผ่าศูนย์กลางคงจะไม่ได้ใหญ่มากมายขนาดนี้
คืออยากจะบอกให้เห็นนะครับว่าที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นขนาดที่เล็กมากนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับอย่างเช่น
ฮะ คือสมัยก่อนใหญ่กว่านี้ครับอาจารย์ครับ
ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับเช่นใหญ่กว่านี้ถึง3เท่าตัวก็มีนะครับ
ครับ โอ้โห
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพของแม่น้ำนะครับเช่นระบบน้ำมีการตื้นเขินมีการสะสมดินตะกอนมากขึ้น
ครับ ครับ
กายภาพของระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปนะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนในรูปแบบการทำพัดที่ให้
ครับ
เล็กลงเหมาะสมที่จะเอาน้ำผันเข้าไปอยู่ ท้องนาได้ครับ
ครับผมโอ้โหแล้วหน้าที่ของงานวิจัยเข้าไปส่วนไหนครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆแล้วหน้าที่ของงานวิจัยคือเราไปดูเรื่องราวของฐานในการผลิตอาหารของชุมชน
ครับ ครับ
นะครับฐานผลิตอาหารของชุมชนก็โดยหลักๆก็จะประกอบด้วยเรื่องราวของน้ำนะครับเรื่องราวของดินเรื่องราวของสภาพอากาศ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คือพัดเนี่ยคืออยู่ในส่วนของการจัดการน้ำพัดมันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่ามันเป็นฐานองค์ความรู้นะครับหรือที่เราเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
นะครับฐานองค์ความรู้ตัวนี้นะครับมันทำให้เห็นว่าชาวบ้านเขามีรากในการพัฒนาในการทำในการประดิษฐ์นะครับในการปรับืตัวนะครับจากธรรมชาติที่มีอยู่นะครับเข้าไปใช้ในรูปแบบทางการเกษตรอย่างไรในการทำพัดตรงนี้นะครับ
อ ม ครับ ครับ ฮะ
ชาวบ้าน save ค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของการผลิตได้อย่างมาก
ครับ
รูปแบบการทำพัดตรงนี้นะครับมันทำให้เห็นนะครับว่าชาวบ้านสามารถที่จะเก็บเกี่ยวนะครับพืชที่อยู่ริมน้ำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หรือว่าจริงๆแล้วไม่มีพวกผักกลุ่ม
ฮะ ครับผม
นะครับอันนี้คือเรื่องราวของพืชในขณะเดียวกันที่ริมน้ำที่เห็นอยู่ด้านกั้นตรงนี้นะครับ
ครับ
มันก็เป็นการเลียนแบบฝายจำลองที่สามารถที่จะลดระดับน้ำและทำให้เห็นว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับปลาจะมาอยู่รวมกันเป็นอย่างมากเป็นการช่วยส่งเสริมให้กับชาวบ้านมีการเข้าถึงอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยสัมพันธ์กับเรื่องราวของความมั่นคงทางอาหารของชุมชน
ครับผม ครับผม อาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกชาวบ้านเขาเข้าถึงง่ายด้วยได้ซึมซับง่ายใกล้ชิดด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ
แบบนี้เขาไม่ทำหน้าบ้านเขาครับอาจารย์ครับ
โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านที่ทำพัดได้ก็คือชาวบ้านที่มีพื้นที่นานะครับพื้นที่ทำการเกษตรนะครับติดกับที่ริมน้ำนะครับซึ่งสามารถที่ทำพัดได้
ครับ อ๋อ ฮะ ครับ ครับผม
อันนี้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านทุกคนไม่สามารถที่จะเข้าถึงการใช้น้ำได้แต่ว่า
ครับ
ระบบเครือญาติของชุมชนหรือระบบพี่น้องของชุมชน
ครับ
แม้ว่าบ้านหนึ่งนะครับจะมีพื้นที่ติดแต่ปรากฏว่าอีกบ้านหนึ่งไม่มีพื้นที่ติดก็สามารถที่จะแบ่งปันน้ำ
ครับ อ่า
เช่นเมื่อส่งไปตามลำคลองหรือว่าตามลำรางเล็กๆก็สามารถที่จะกระจายไปถึงพื้นที่นาอื่นๆได้อันนี้มันก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าชาวบ้านเขามีการจัดการมีการเขาเรียกภาษาที่เขาเรียกว่า
อ๋อครับ
distribution ของน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
ไป supply ได้ทั่วถึงนะครับโดยส่วนใหญ่เราถูกเร่งรัดในเรื่องของเวลาเราถูกเร่งรัดในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายพอเปลี่ยนระบบมาทำเป็นการเกษตรเพื่อทางการค้าปุ๊บระบบพัดที่ส่งน้ำทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยนะครับมันไม่ทันใจก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเปลี่ยนระบบที่มาใช้เครื่องจักรยนต์มีการสูบเพื่อที่จะ
อ๋อครับ ครับ อืม อื ม
ส่งน้ำให้มากขึ้น
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นหนี้สินก็จะเพิ่มขึ้นไปโดยปริยายนะครับอันนี้
ครับ ไอ้ท้ายนี่สำคัญนะคุณผู้ชมครับไอ้ที่หนี้สินเพิ่มเนี่ยโคตรสบาย
ครับ ครับ ครับ
เราเก่งกันเรื่องเพิ่มหนี้กันแล้วเกินแต่เรื่องเพิ่มทุนเรายังไม่ค่อยเก่งกันนะฮะเห็นทำจากไม้เห็นทำจากวัสดุธรรมชาติขนาดนี้ผมว่าไม่น่ายากแน่เลยครับอาจารย์ครับแล้วผมจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้จากไหนครับจากอาจารย์เลยป่ะครับ
ครับ จริงแบบคุณคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องนี้จริงเหรอ
<laughs> จริงครับอาจารย์ครับ
อ๋อเหรอถ้าอยากรู้จริงๆนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าป่า
ครับผม พาเข้าป่า
ครับ
ครับผมทีมงานนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดครับเพราะฉะนั้นไปครับคุณผู้ชมครับเข้าป่าก็เข้า
ป่าที่อาจารย์และคุณโน้ตกำลังจะไปนั้น ถือเป็นต้นกำเนิดของการทำพัดก็ว่าได้ครับ เพราะการเลือกไม้ถือเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่สำคัญ และที่เห็นปราชญ์แต่ละท่านพยายามตัดกัน นั่นก็คือไม้ไผ่พันเฮียครับหนึ่งในพันไม้ที่นำมาเป็นส่วนประกอบของพัด ว่าแต่เขาจะเอาไปประกอบส่วนไหนของพัด เราตามไปดูกันเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้แรงงานปราชญ์ของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูครับผมว่าไม้แบบนี้ไผ่แบบนี้ครับประกอบมาเป็นพัดแบบไหนยังไงครับเชิญครับ เอาเลยครับลุงครับเชิญ แล้วทำไมเราต้องทำตรงนี้เราต้องมาแก้ไขซ่อมแซมตรงนี้ตลอดเลยครับอาจารย์
ซ่อมทุกปีนะครับ
นี่มันทุกปีต้องจำเป็นต้องใช้
ปรากฏว่าเสียค่าใช้จ่ายอย่างต่ำนะครับ 40,000
ต่อปี
ต่อ
โหนี่ทักษะมากมายครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับผมไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่ฮะ
อันนี้คือทำในส่วนของที่จะเป็นใบพัดแล้วนะครับก็คืออย่างที่เห็นด้านหลังนะครับ
ใบพัด ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับคือผมกำลังงงๆจดๆจ้องๆอยู่เนี่ยครับ
ครับ ครับ
นี่เดี๋ยวเราได้รับเกียรตินะครับจากชาวบ้านแล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านบ้านนาเวียงใหญ่ที่นี่นะครับก็มาช่วยกันทำให้เราดูครับว่าพัดจะประกอบกันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันยากเย็นขนาดไหนแล้วทักษะที่ผมงงอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ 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 ครับ
คือบางอย่างเนี่ยก็ต้องใช้ทำออกมาเพื่อผูก
ครับ
บางอย่างก็ต้องทำออกมาเพื่อเป็นผูกอีกที่หนึ่ง
ครับหรือว่าสารกันก็มีอย่างเงี้ยนะครับ
สารกันก็มีอีก
ใช่ครับครับ
มาจากไผ่ต้นเดียวครับหรือว่าจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วจริงๆอันนี้คือในส่วนของใบเนี่ยนะครับมันจะมาจากสายพันธุ์เดียวแต่ว่าในกรณีของอย่างเช่นเห็นด้านหลังไหมครับอย่างเช่นนะครับด้านแกนหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะมี
ครับ ครับ แกนของตัวที่หมุนเนี่ยครับ
ใช่ครับมันจะเป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยนะครับจะเป็นไม้ที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันจะแยกไปเลยนะครับว่าไม้ชนิดนี้เหมาะที่จะทำอะไร
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม ไม้ที่นำมาทำพัดทดน้ำนั้น มีทั้งไม้เนื้อแข็งและไม้เนื้ออ่อน ส่วนไม้ไผ่ก็ใช้ไผ่ป่า และไผ่บ้านครับ ที่ต้องใช้ไม้หลายชนิด ก็เพราะพัดนั้นต้องตากแดดตากฝนจนครบ1 ปี ถึงจะมีการซ่อมแซมกัน ก็อาจจะพังก่อนฤดูการซ่อมแซมครั้งต่อไปได้ครับ
ตาครับ นี่คุณตาทำพัดแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมทำมา20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
ครับ
ทำมากี่อันคุณตาจำได้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ผมทำ2 ลูก
อ๋อคือสองหลัง
สองหลังครับ
สองหลัง
ครับผมแต่ละอันในประกอบมันก็ยากอยู่
ครับ
มาย้อนอดีตการทำพัดของคุณตากันครับ เมื่อก่อนนั้นที่นาของคุณตาไม่ได้ติดลำน้ำจึงไม่ได้ทำพัดครับ แต่หลังจากมาเป็นเขยหมู่บ้านนี้พ่อตาก็ถ่ายทอดวิชาให้ช่วยงานทุกครั้งที่เขาทำพัดกัน จนกลายมาเป็นหนึ่งในปราชญ์ชุมชน ที่มีความชำนาญในเรื่องพัดทดน้ำครับ
สมัยก่อนนี่น้ำมันเยอะมากเลยครับตรงนี้
เยอะเยอะมากครับเพราะว่าแต่ก่อนระบบของแม่น้ำเนี่ยมันมาจากต้นน้ำที่อยู่บนภูเขาใช่ไหมครับ
โอ้เยอะ
ครับผม
สมัยก่อนเขายังไม่มีการทำการเกษตรที่มันใช้แทรกเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับพอใช้แทรกเตอร์ปุ๊บเนี่ยพอไปไถดินใช่ไหมครับอนุภาคของดินเนี่ยมันเป็นเนื้อร่วนพอเวลาฝนชะมาเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ตะกอนเนี่ยนะครับตกมาพอตกมามันก็สะสมมาทีละนิดทีละนิดมันก็เลยทำให้ลำคลองแห้งขอดแล้วก็ลดปริมาณน้ำลง
ครับ ครับ ครับ
นะครับพัดมันก็เลยต้องลดปริมาณที่ มีวงที่แคบลง
ครับผม
นะครับวงเล็กลงครับ
อันนี้คุณตากำลังเอาไปทำส่วนไหนครับเนี่ยฮะ
จะไปทำ ใบพัดที่กรงพัดนี่แหละ
ใบพัดเหรอครับ
ครับ
ครับ
อ๋อนะฮะแล้วทำยังไงครับตาเนี่ย
นี่ผมจะเอาไป
ไปสาธิ
ใส่ให้ดู
ต ครับนี่เลย
ก่อนจะไปดูปราชญ์ของเราซ่อมแซมพัดทดน้ำเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพัดกันก่อนดีกว่าครับพัดหนึ่งหลังจะมีความยาว 3-5 เมตรครับการทำพัดจะเริ่มจากการลงหลักรวยเป็นการบังคับทิศทางของกระแสน้ำให้ไปที่พัดเพื่อพัดจะได้หมุนและน้ำก็จะทดขึ้นมาครับส่วนต่อมาก็คือดุมพัดดุมพัดทำมาจากไม้เนื้อแข็งทำหน้าที่เป็นแกนหลักเพื่อให้พัดหมุนครับและที่เห็นเป็นวงกลมใหญ่ๆก็คือวงล้อส่วนที่เหมือนซี่ล้อจักรยานเขาเรียกว่ากงครับทำจากไผ่ยาวๆมีหน้าที่ยึดวงล้อเข้ากับดุมต่อมาก็คือใบพัดหรือปั้งพัดครับจะทำหน้าที่ให้พัดกระแสน้ำเพื่อให้พัดหมุนแล้วตักน้ำใส่กระบอกซึ่งกระบอกไม้ไผ่จะมีความยาวเมตรกว่าๆเขาจะมัดเฉียงๆเพื่อเวลาพัดหมุนน้ำก็คงยังอยู่จนถึงจุดบนสุดครับส่วนตำแหน่งที่จะทำการเทน้ำลงไปเขาเรียกว่ารางน้ำรางน้ำนี้จะมีการต่อท่อยาวๆไปอีกหลายสิบเมตรเพื่อส่งน้ำไปถึงที่นานั่นเองเรียนรู้เรื่องพัดแล้วไปเรียนรู้เรื่องการซ่อมพัดจากปราชญ์ของเรากันครับ
แล้วทำไมเราต้องทำตรงนี้เราต้องมาแก้ไขซ่อมแซมตรงนี้ตลอดเลยครับอาจารย์
ซ่อมทุกปีนะครับ
นี่มัน
ทุกปี
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากใช้ไปครบปีแล้วเห็นไหมครับ
ทุกปี
ครับผม
อย่างเช่นของเก่าเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะประกอบด้วยตะไคร้บ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่าบางส่วนเนี่ยมันผุ
ครับ
นะครับเราก็จะซ่อมแซมในส่วนนี้นะครับอ๋อ
1 ปีก็ควรเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ครับจะต้องมีการซ่อมแซมในส่วนที่มันผุนะครับ
เนี่ยครับโอ้เราก็จะเห็นยาวไปหมดเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับครับสมมุติว่าถ้าใน
ตัวนี้
นี่
ส่วนของ
ไม้นี่นะมาทำ
กรงผุเนี่ยนะครับเราก็
ครับ
กรงมัน
จะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่ว่าโครงหลักๆก็คือการดุมเนี่ยนะครับหรือว่าเพลานะครับจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะมันเป็นไม้เนื้อแข็งที่อยู่ได้เป็นแบบ40
ครับ
ปี 50 ปีครับพัดเนี่ยนะครับมันเป็นดัชนีชี้วัดนะครับในระบบนิเวศนะครับกายภาพของหมู่บ้านนะครับอย่างพัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดเช่นมีความใหญ่มากน้อยขนาดไหนในส่วนของกรงรัศมีก็จะสามารถบอกระดับความตื้นลึกหรือว่าปริมาณของน้ำได้
ครับ ฮะ ครับ
นี่
ตาครับตอนนี้เขาทำกันช่วงฤดูไหนอะครับที่จะต้องทำอันนี้ได้
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์นี่แหละ
ครับ
หลังสงกรานต์อยู่ในฤดูยังปลายๆร้อนหน่อย
ใช่ครับมันจะเป็นช่วงฤดูก่อนการทำการเกษตรไงครับ
ร้อนจัด ครับ
นะครับพอหลังสงกรานต์ปุ๊บชาวบ้านได้พักผ่อนกันเต็มที่นะครับในระดับน้ำแม่น้ำนะครับมันเป็นหน้าแล้งมันก็ลดลงระดับได้เหมาะสมที่สุด
สงกรานต์เสร็จแล้วก็
ครับ
นะครับ ก็จะเริ่มกันช่วงนั้น ช่วงนั้นก็จะมีการลงแรงกันเอาแรงกันนะครับ เข้าป่านะครับ แล้วก็จะมาซ่อมแซมกันที่ แม่น้ำเนี่ยนะครับมาก
สมมุติถ้าใช้ค่าใช้จ่าย
ครับ
ในการปั๊มอุ้มน้ำขึ้นไปคิดเป็นเงินเล่นๆอาจารย์
ครับ เอาเฉลี่ยต่อปีนะครับ อย่างที่
เฉลี่ยต่อปีครับผม
งานวิจัยที่ทำการสำรวจนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับทำให้เห็นว่าบางพื้นที่มันแล้งชาวบ้านก็เลยใช้เครื่องจักรนะครับมาสูบปรากฏว่าเสียค่าใช้จ่ายอย่างต่ำนะครับ
ครับผม ครับ ต้องจำเป็นต้องใช้
40,000
ต่อปี
ต่อช่วงฤดูการทำนาเท่านั้นเองนะครับ
เยอะมากคุณผู้ชม
เยอะมากนะครับ
40,000 สำหรับชาวบ้านนะครับที่เขาจะไปใช้เป็นทุนในการทำการเกษตรต่อไปได้เยอะมากครับ 40,000 เนี่ยฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับในขณะที่พัดนี่คือศูนย์นะครับ
แต่กลับไกลต้อง
มันต่างกันเลยนะครับค่าใช้จ่าย
มันสวนทางกัน
สวนทางกันเลยนะครับคือเราต้องรู้จักนะครับการใช้ชีวิตการปรับตัวในโลกของสมัยใหม่เราไม่ได้ปฏิเสธในเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ ใช่ฮะ
นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้สึกว่าเราควรยกย่องในภูมิปัญญาที่สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนในโลกปัจจุบันได้นะครับยกตัวอย่างถ้าพัดสามารถใช้ในโลกในปัจจุบันได้นะครับก็จะทำให้ลดปัญหาเวลาค่าน้ำมันมีราคาสูง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับน้ำมันขึ้นราคาจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับปลาเลย
พลังงานอะไรเราก็จะไม่ไป
ใช่ครับ
รบกวนเขาเยอะ
ถูกต้องใช่ครับอย่างนี้เป็นต้น
เราก็จะมาดูแลกันแต่เรื่องไผ่เรื่องอะไรกันนี่แหละ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม นี่นะครับส่วนของทางปลายน้ำกันแล้วล่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราจะเห็นต้นน้ำที่เราอุ้มน้ำขึ้นมาคุณผู้ชมครับ อุ้มขึ้นมาแล้วก็ลำเลียงมัด
ใช่ครับ
จบตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วที่ได้ประโยชน์ก็คือ
แหล่งการเกษตรต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำนานะฮะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าทำพัดปริมาณแบบชาวบ้านทำกันเกือบทุกหลังทุกหลังเนี่ยมีปัญหาไหมถ้าดูจากปริมาณของน้ำที่ไหลเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆไหลนะครับมันไม่ได้ไหลแบบทีแบบเหมือนกับสูบเครื่องจักรหรือสูบเครื่องยนต์ที่แบบไหลแบบฟู่ฟู่นี่ไม่ใช่นะอันนี้คือแบบจะค่อยๆไหลนะครับมันทำให้เห็นนะครับว่าเขามีการแบ่งปันน้ำนะครับถ้าน้ำเยอะเกินไปเขาก็จะปิดใช้ได้ทันทีนะครับมันไม่ได้เป็นใช้แบบทิ้งแบบขว้างไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นดัชนีชี้วัดอีกอย่างหนึ่งในเรื่องราวของว่าถ้ามีขบวนการจัดการในเรื่องของการจัดการน้ำที่ดี
ครับ ครับ ฮะ ครับผม ครับ
นะครับระบบนิเวศที่ดี
ครับ
นะครับไอ้ตัวพัดนี่ก็จะเป็นภาพที่สะท้อนได้เห็นได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะครับ
ก็เห็นไปแล้วนะครับว่าปลายน้ำนะครับว่าให้ประโยชน์กับพื้นที่ส่วนใหญ่และโดยส่วนรวมด้วย
ไอ้ระบบพัดตัวนี้นะครับมันเอื้ออำนวยอย่างยิ่งในการทำนาแบบระบบนาดำ
ครับ
นะครับเพราะสามารถที่จะควบคุมระบบน้ำได้นะครับควบคุมวัชพืชได้
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อดีของการใช้พัดส่งน้ำเข้ามา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูประโยชน์อย่างหนึ่งครับซึ่งผมและทีมงานเนี่ยชอบมากๆครับแต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ ครับ
มาบอกหน่อยว่า ถ้าพัดมันไม่อยู่มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะ
ผมก็คงจะเสียใจมากนะครับ ถ้าคนรุ่นหลังลูกหลานเราไม่อนุรักษ์
ครับ ได้ครับจะให้ผมลงมาทำไมครับ
อ๋อ <laughs> ให้มาดูอีกวิธีหนึ่งในเรื่องของดัชนีชี้วัดความมั่นคงทางอาหารจากการดูพัดครับ
พัดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมนั่นดัชนีเราจะฟ้องด้วยอะไรยังไงดีฮะอาจารย์ครับ
สังเกตกายภาพไหมครับในการสร้างพัดโดยส่วนใหญ่นะครับมักจะอยู่ในช่วงที่มันเป็นเหมือนกับแม่น้ำที่มีการเลี้ยวหักศอก
ครับ
นะครับ
ตีโค้งว่างั้นนะฮะ
ใช่มีการตีโค้งและช่วงการตีโค้งนี่เองนะครับสายน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะการไหลวนกัน
ครับ ครับ
ทำให้พื้นที่ด้านล่างนะครับมันมีลักษณะเหมือนกับเป็นแอ่งลงไป
ครับ
นะครับซึ่งคนถิ่นเขาจะเรียกว่าวังปลา
วังปลา
นะครับวังปลาก็คือที่อยู่หรือว่าบ้านของปลาที่จะมาอยู่อาศัยกัน
ครับผม
นะครับแล้วด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับชาวบ้านเขาจะรู้เลยนะครับว่าถ้ามาดักปลาในส่วนที่มันเป็นวังปลาอย่างเช่นช่วงโค้งหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็จะได้ปลานะครับมากินเยอะ
ครับ
ไหวไหมครับคุณโน้ตไม่รู้ว่างานนี้เราจะได้ปลาหรือคุณโน้ตจะจับได้กบกันแน่ สู้ๆนะครับ
โอ้โหเห็นไหมครับเราได้ปลาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวชาวบ้านรอเราอยู่ครับโน้ตไป
ครับ รอเราอยู่ครับอาจารย์
ครับยังไม่บอกนะครับว่าจะทำอะไร
ตามอาจารย์กับพี่โบไปกันงานนี้รับรองว่าอิ่มท้องแน่ๆครับส่วนผสมก็มาปรับสมุนไพรไทยทั้งนั้นครับและที่เห็นเป็นกระป๋องกระป๋องนั่นเขาเอามาทำข้าวหลามปลาครับก่อไฟใส่เครื่องใส่ปลาเทน้ำจากนั้นก็วางบนกองไฟต่อไปก็คือการรอครับกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชมอดใจรอกันสักนิดนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับ ปลาที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับผมได้ทำการมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในต้นไผ่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือจะบอกว่านี่ก็คือวิถีชีวิตครับที่สืบทอดแล้วก็สืบต่อกันมานะครับในปัจจุบันเราก็ยังทำอย่างนี้ได้อยู่นะครับ แต่ในอดีตครับคุณอาครับในอดีตนี้เรื่องภูมิปัญญาเรื่องอะไรต่างๆเช่นการทำพัดทดน้ำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุณลุงเอามาจากไหนครับ
ก็ได้มาจากไอ้พ่อนะครับ
คุณพ่อ
ครับ
ครับผม
เห็นมาอย่างนี้ตลอดแล้วครับตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
คิดไงพัดอันนี้มันให้อะไรกับเราบ้างครับคุณอาครับ
ถ้าปีไหนฝนไม่ตก
ครับ
เราก็ได้ใช้พัดนี่แหละครับทำนาครับ
ครับ แล้วเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับรุ่นหลังเนี่ยนะเขารู้เรื่องพัดแบบนี้ไหมฮะ
ให้เขาไปเขาคงไม่ไปครับเขาก็ต้องบอกเขาสอนเขา
ครับ สอนเขา
ให้เขาอนุรักษ์ไว้
แล้วยังมีคนเหลืออยู่บ้างอ่ะคุณอาในการทำแบบเนี้ยมีเหลือ
มีครับ
รุ่นหลังยังมีเหลืออยู่บ้างใช่ไหมคุณอา
มี ครับครับครับ
คุณอาบอกหน่อยว่า ถ้าพัดมันไม่อยู่มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะ
ผมก็คงจะเสียใจมากนะครับถ้าคนรุ่นหลังลูกหลานเราไม่อนุรักษ์
ครับ ครับ
ต่อไปนะครับ
ครับ
แต่ปล่อยให้ทิ้งไปนี่โอ้คงไม่ไหวแล้วครับ
ไม่รู้จะมองยังไงเนาะ
ไม่รู้จะมองยังไงแล้วครับ ที่นานี่ก็จะรก ไปหมดแล้วครับ
ครับ คือสิ่งที่คุณอาเขาบอกทั้งหมดโดยรวมนะครับคือไม่มีใครอยากให้หายไปหรอกครับว่าพัดนี้มัน ไม่ใช่แค่พัดมาทดน้ำอย่างเดียวครับมันคือความอุดมสมบูรณ์ครับมันคือ ผมว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตครับที่เลี้ยงชีวิตอีกหลายๆชีวิตที่นี่ครับถ้าไม่มีสิ่งนี้ครับ ระบบทุนก็จะเข้ามาครับสิ่งที่ตามมาแน่ชัดเลยครับว่าหนี้สินครับ ชิมต้องมีเสียงนิดนึงเดี๋ยวไม่รู้ว่าอร่อยคือไม่รู้หวานหอมอะไรมากมายเต็มไปหมดในนี้ครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์ครับ
ครับ
โอ้โหผลลัพธ์เนี่ยครับ
อือฮึ
เราให้ผลเห็นออกมาแล้วครับว่าท้องอิ่มกันอย่างแน่นอน
ครับ แน่นอนแน่นอนนะครับ
แล้วดัชนีของงานวิจัยครับ
ครับ
อะไรมันจะเป็นตัววัดครับอาจารย์ว่าเนี่ยเป็นงานวิจัยที่สำเร็จแล้วหรือว่าไปถึงขั้นไหนอะไรไงฮะ
ครับ ครับดัชนีวิจัยในงานทางด้านสังคมศาสตร์แล้วก็ด้านการเกษตรที่มาผสมผสานกันเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันไม่สามารถที่จะใช้ในลักษณะของตัวเลขที่จะบอกเป็น10 20 30 100หรืออะไรที่มันเป็นตัวเลขอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่เราบอกในลักษณะของคุณภาพชีวิตของคนได้ครับประการแรกนะครับ
ไม่ได้ ครับผม ครับ
ชาวบ้านนะครับในส่วนของชาวบ้านก่อนนะครับมีความสนใจแล้วก็มีความตื่นตัวนะครับในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับหรือระบบของลำน้ำมากขึ้นระบบของอาหารในชุมชนมากขึ้นนะครับจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้อาหารเกิดภาวะ
ครับ ครับ
อยู่อย่างยั่งยืนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างนี้ต่อไปได้อันนี้คือเป็นค่าที่สามารถที่จะชี้วัดได้
ครับ ครับผม
นะครับก็คือเรื่องของการตื่นตัวของชาวบ้าน
ครับ
นะครับมันเป็นลักษณะของกระแสนะครับกับประเด็นที่2นะครับก็คือในส่วนของเด็กๆรุ่นใหม่ นะครับโดยเฉพาะกับเยาวชนอย่างนี้นะครับปรากฏว่างานวิจัยของเราเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้เป็นตัวชี้วัดได้อย่างชัดเจนก็เพราะว่าเรามีการผลิตสื่อเราผลิตตำราเราผลิตงานเขียนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเมื่อเราทำงานวิจัยออกมาแล้วนะครับมีการแยกย่อยแยกประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับส่งไปให้หน่วยงานนะครับที่เกี่ยวกับระบบการศึกษา
ครับ ครับ
นะครับเกิดกลายเป็นการผลิตเรื่องราวของหลักสูตรท้องถิ่นนะครับแล้วก็ใช้องค์ความรู้ในการผลิตพัดองค์ความรู้ในของส่วนชาวบ้านที่เกี่ยวกับระบบอาหารเรื่องความมั่นคงทางอาหารทั้งนี้นะครับไปส่งเสริมให้เด็กนะครับเกิดการตื่นตัวแล้วก็เป็นการปลูกฝังให้รักเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับรักเรื่องของระบบอาหารของชุมชนจะทำอย่างไรให้อาหารมีมากขึ้นจะทำอย่างไรให้อยู่อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นข้อที่ชัดเจนที่สุดในงานของเราครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องราวของการประยุกต์นะครับความรู้เก่าๆนะครับหรือที่เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับมันสามารถที่จะมาปรับนะครับมาประยุกต์นะครับรูปแบบก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับมันสามารถเข้ากับยุคสมัยได้นะครับถ้าเรารู้จักวิธีการประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปครับ
ครับ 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 ครับผมโอ้โหวันนี้ได้ข้อมูลเพียบเลยครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อมูลเหมือนกับผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้โนทวัฒน์กับอาจารย์นะครับขอตัวลากันเท่านี้ครับครั้งหน้าครับจะเป็นงานวิจัยชิ้นไหนติดตามชมให้ดีนะครับกับจริงเหรออ๋อเหรองานวิจัยช่วยไทยได้ครับครั้งนี้ลากันไปสวัสดีครับ
5 4 3
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ <laughs> เพราะฉะนั้นน้ำมันต้องสูงกว่านี้ไหมก่อน
ครับ ใช่ครับน้ำจะสูงกว่านี้นะครับปริมาณมันก็จะมากกว่านี้นะครับกรงพัดมันก็จะใหญ่มากกว่านี้
ครับ
นะครับที่เราเห็นเนี่ยคิดว่าใหญ่แล้วนะครับยังเล็กเมื่อเทียบกับ10 ปีก่อน
แล้วคุณผู้ชมนึกภาพเนี่ยนี่เล็กนะสมัยก่อนใหญ่กว่านี้อีก
ไม่เสมอกัน
ครับ
ใหญ่กว่านี้ก็5 คนเหรอคุณตา คุณตาแข็งแรงมาก ครับผมคือ
จริงเหรอ